สวัสดีครับ มิสเตอร์ชายฟาร์มนะครับผม ก็วันนี้ก็จะพามาดูพ่อแม่พันธุ์แมงดานานะครับ รุ่นพร้อมที่จะวางไข่นะครับผม ก็รุ่นนี้ก็สมบูรณ์แข็งแรงมากนะครับ ก็ยังไม่เคยให้ไข่มาก่อนนะรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่สาวอยู่นะครับ อายุก็ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ครับผม นี่คือพ่อแม่พันธุ์แมงดานาสายพันธุ์หม้อนะครับ เราเลี้ยงที่ฟาร์มเราเลี้ยงสายพันธุ์เดียวนะครับผม เป็นสายพันธุ์ที่ปรับสภาพได้ง่ายต่อทุกอุณหภูมินะครับผม แล้วก็จะปรับสภาพได้ง่ายต่อสภาวะแวดล้อม แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ให้ให้ให้ไข่ได้เยอะมากนะครับผม พวกนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ฟองนะครับ ต่อครั้งนะครับ ซึ่งปีหนึ่งก็จะไข่ได้ สองถึงสาม ครั้งนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับอาหารและระบบนิเวศระบบน้ำของเรานะครับ สายพันธุ์หม้อและเป็นสายพันธุ์ที่ที่ฉุนที่สุดนะครับ ในประเภท สาม สายพันธุ์นะครับผมทนนะครับ รุ่นนี้สายพันธุ์นี้ทนนะครับ น่าเลี้ยงและเป็นที่ต้องการของตลาดมากนะครับ ก็คือลักษณะการแพ็คนะครับผม การแพ็คส่ง ถึงมือลูกค้าปลอดภัยแน่นอนนะครับนะครับ ทุกกล่องก็จะแถมให้นะครับ แถมให้กันไปนะครับ แมงดานาสายพันธุ์หม้อเอาไปต่อยอดได้ดีเลยแหละนะครับผมอืมก็ยังไงก็สนใจก็โทรนะครับ สอบถามได้นะครับ ข้อมูลการเลี้ยงนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม แปด เจ็ด นะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม แปด เจ็ด นะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับผม ก็สนใจนะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ